สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปิดเทอมใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คชื่อกันก่อนเลยนะ เอาคนแรกปรเมศ อนวัฒน์ นราวุธ วินัย
การเดินไปข้างหน้า อาจไม่ใช่เรื่องง่ายกับทุกคน
ขอดิฉันลองพยายามดูอีกสักครั้งนะคะ
ครูจะบ้าเหรอ ครูต้องการพิสูจน์อะไร ครูก็รู้ว่าเด็กคนนั้นน่ะ มันทำผิดร้ายแรงขนาดไหน
ใครๆก็อยากเดินให้ตรง ใครก็อยากอยู่ในกฎ แต่ทุกชีวิตมันก็ต่างเงื่อนไข
ฉันรู้นะคะว่าครูมาใหม่ไฟยังแรง
ครูไม่รู้หรอกว่าครูกำลังยุ่งอยู่กับอะไร
แต่บางทีเด็กคนนั้นอาจจะเกินเยียวยาแล้วก็ได้นะคะ
ปลายทางข้างหน้าที่เราคิดว่ามีแสงไฟ บางที เราคงต้องเลือกว่าจะเป็นหิ่งห้อย หรือจะเป็นคนจุดไฟดวงนั้นขึ้นเอง
ครูมีอะไรจะคุยกับผมหรือเปล่าครับ
เธอต่างหากที่มีเรื่องต้องคุยกับครู มีอย่างหนึ่งที่ครูอยากให้เธอรู้ไว้นะ ตอนเนี้ยมีแค่ครูคนเดียวเท่านั้นที่ยังเหลือความหวังกับเธออยู่ ครูคนอื่นเขาลงความเห็นให้ไล่เธอออกกันหมดแล้ว
มีหลักฐานอะไรอ่ะ ถึงมาไล่ผมออก ผมมาจากการเลือกตั้งนะครับ
ทรงวุฒิ วินัยค่ะ เป็นใบสุดท้ายของเราแล้วนะคะ วินัยค่ะ
ก่อนอื่นเลยก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็คุณครูทุกท่านด้วยนะครับ ที่ไว้ใจผม ผมนายวินัยซื่อสัตย์ นโยบายของผมก็คือ รุ่นพี่จะคอยดูแลรุ่นน้อง และหลังเลิกเรียน เราจะจัดการติวหนังสือ ทุกๆเย็นนะครับ คืนนี้เราได้อ่านหนังสือกันทั้งคืนแน่ แล้วก็คอยสอดส่องไม่ให้ใครทำผิด
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เฮ้ย ไปด้วย
และเคารพในประชาธิปไตยครับผม ผมทราบนะครับ ว่าครูเพิ่งมาอยู่ที่นี่อ่ะ แล้วก็อยากจะสร้างผลงาน ไว้ครูมีหลักฐานอ่ะ ค่อยมาไล่ผมออก ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมไปก่อนนะครับ สวัสดี
สวัสดีจ้า
ว่าไงตัวแสบไม่โทรหาเลยนะกินข้าวหรือยังเนี่ย ตัวแกก็เล็กนิดเดียวกินเข้าไปให้มันเยอะๆนะไม่ต้องอด แกที่หาเรื่องไปลำบากแท้ๆแกดันไปเลือกอยู่ซะไกลหูไกลตาขนาดนั้นแล้วไอ้พลน่ะมันติดต่อมาบ้างไหม
พี่เขาประจำการอยู่ทางโน้นก็คงงานยุ่งๆแล้วมั้ง
เอาเอาแล้วยังไงฉันจะโทรไปหาใหม่นะ
จ้า
อร่อยไหมคะ
ไม่อร่อยอ่ะเค็มไปนิดนึง
หรอ งั้นหนูทำใหม่ให้นะ พี่จ๋าจริงหรือเปล่าที่แม่ทิ้งเราไปเพราะว่าบ้านเราไม่มีข้าวกิน
ไม่หรอกจ้า แม่เขาคงไปทำงานไกลๆนะ แต่พี่สัญญานะ ว่าพี่จะพาเราไปตามหาแม่ พี่เก็บเงินเกือบครบละ อีกไม่นานหรอกจ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ วันนี้วันเกิดน้อยหน่านี่นา งั้นเดี๋ยวพี่ทำงานเสร็จซื้อเค้กมาเป่ากันดีไหม
เย้ พี่ชายใจดีที่สุดเลย
คุณลุงพอจะทราบไหมคะว่า วินัยเขาทำงานพิเศษอะไร
ทำไม มันก็รับจ้างเขาไปเรื่อยไอ้นี่มันขยันหาเงินเก่ง บ้านเราไม่ได้มันก็แย่ ถามจริงเหอะครูไอ้วินัยมันไปทำผิดอะไรมาหรือเปล่า
วินัย
คุณครูปลอดภัยแล้วนะครับ แต่เด็กในท้องมีสภาวะเสี่ยงต่อการแท้ง หมออยากให้คุณครูเผื่อใจไว้บ้างครับ เดี๋ยวคุณไปเอาแฟ้มจากหมอวิสามานะ อาการของเด็กในท้องน่าเป็นห่วงมาก
แกรู้หรือเปล่า ถ้าอยากให้ลูกคลอดง่ายๆอ่ะต้องกินน้ำมะพร้าวเยอะๆนะ แล้วเดี๋ยวป้าจะไปเยี่ยม จะไปทำแกงเลียงให้แกกิน เด็กสมัยเนี้ยตัวเล็กๆ ไม่ค่อยมีน้ำนมกันหรอก หัวปีอ่ะกินเข้าไปนะ เออเม็ดขนุนอีกอย่าง เม็ดขนุนต้มอ่ะ ไปซื้อแบบที่เขาแกะแล้วไม่กี่ตังค์หรอก กินกินเข้าไปจะได้บำรุง ป้ารักแกนะ อยากเห็นหน้าหลานเร็วๆจัง แค่นี้นะดูแลตัวเองด้วย
กินเยอะๆนะ ไหน อร่อยไหม
ตลอดเวลาที่ฉันอยู่โรงพยาบาล ฉันรู้มาว่า วินัยตัดสินใจขังตัวเองอยู่ในห้องเพื่อเลิกยาเป็นเวลาเจ็ดวัน ในวันที่หมอบอกฉันว่าลูกฉันปลอดภัย เป็นวันเดียวกับที่เขาออกมาจากห้องห้องนั้น และเลิกยาได้สำเร็จ อย่างน้อย ความพยายามของฉันก็ไม่ได้ไร้ค่าซะทีเดียว ดิฉันทำถูกแล้วใช่ไหมคะ
ครูครับ ผม ผมขอ
เธอไม่ต้องห่วงนะ เรื่องของเธอ ครูจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น ครูภูมิใจในสิ่งที่ครูทำ เธอลองถามตัวเองแล้วกัน ว่าเธอจะภูมิใจในตัวเองได้ไหม ธเนศ วันวิสา นัทรดา นัทรดาไม่มานะ ธนรัตน์